มัน แม่งออกมาฆ่ากันชัดๆเลยนะไอ้เหี้ยซีนเนี่ย
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ
คือแบบไอ้เหี้ยมันเอาทุกอย่างมาใส่อ่ะแบบว่าการเหมือนดึงภาคที่แล้วมาด้วยอะไรเงี้ยแบบฉากที่แบบเอลลี่เปิดประตูไม่ได้ก็มีโจคอยช่วย
spoil ปะเนี่ย
ไม่มีไม่ดูอยู่แล้วเหรอ
I know just
ดูเทนเน็ตใช่ไหม
เด็ดพ่อมึง
ไม่ใจเย็น
<laughs> ดุชิบหาย ก็เทนเน็ตว่าหวา
เทนเน็ตเขียวไงเคยดูปะล่ะ
อะไรนะจ๊ะ
เทนเน็ตเขียวมึงเคยดูไหม
<laughs> เคยดูอยู่เคยดูเคยดู
Say it was worth it.
เทนเน็ตเขียวไงคราว
Hear that?
เล่นเกมเหี้ยอะไร วะน้า
Holy shit Holy fucking shit
เข้า Overwatch แล้วนะครับ
อย่าพึ่งครับพี่อย่าพึ่ง
เรียบร้อยเพื่อนเขาจั่วการ์ดอยู่นี่นอนวางแผนจัดเหี้ย
<laughs> จั่วการ์ดอยู่รอแป๊บหนึ่ง
ไม่เป็นไรกูเล่น Quick Play รอ
รอด้วย
เฮ้ย
We must all make
เข้าด้วยนะครับแป๊บนึง
ขอ competitive สักหนึ่งตา
อะไรครับทุกคน
competitive สักหนึ่งตาอยู่เนาะ
ใช่ เปล่ามึงอาทิตย์
Let me teach you something more.
มันต้องเล่นวันละนิดวันละหน่อยเพราะว่า
ไม่ไม่
ก็รู้ว่าวัน
อืม
ไอ้การ์ดมึงอะควรเล่นวันละนิดวันละหน่อย
นี่นี่นิดนึงกูเล่นไปเท่าไหร่เองเนี่ยดูดิชั่วโมงเดียวเองเนี่ยตอนเนี้ย
แล้วมึงเล่นเหี้ยอะไรอยู่ตั้งแต่เย็นน่ะมึงเล่นอะไร
ตั้งแต่เย็นกูอยู่ข้างล่างกูยังไม่ได้ขึ้นมา
ชัด อ๋อนึกว่าโอเวอร์ ฮิต
All the world
<laughs> โอ้ยปิดไปแล้วครับ
one neighborhood.
Force ตัวนี้ยิงเกือกอึกอยากได้แมงมุมที่ตัวใหญ่กว่านี้ครับ
แมงมุมที่ตัวใหญ่กว่านี้ก็ต้องเป็นแมงมุมชุบแป้งทอด
เฮ้ย มันจะอ้วนเปล่าฮะ
น่ารักตายไอ้สัส
แมงมุมชุบแป้งทอด
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับมาพบกับ channel อะไรดี
แทงแทง Channel
แทงแทง channel นะครับ เกมเมอร์น้ำดีที่ไม่มีที่ยืนนะครับ
ตรงหน้าครับ
เออเป็นจำเลยสังคมที่ไหน
<laughs> โดนดราม่าดิสาธุ <laughs> ไม่มีที่ยืนขนาดนี้
เกมเมอร์น้ำดีที่ไม่มีที่
แวะส่องกระจกนิดนึงนะครับ
แต่มันก็มีประเด็น
หนึ่งมานาไม่น่าจะทำอะไรได้นะฮะ
เฮ้ย ใจเย็น อย่าเพิ่ง spoil นะจ๊ะ
ไม่ได้ spoil อันนี้วันนี้เขาจะนำทีมแล้ว
ยัง ทัวร์ museum จบก็เลิกเลย
จริงเหรอ
เออ
ไม่อะไรต่อเลยเหรอ
ไม่ ไม่อยากอะไรต่อจากนั้นน่ะ ณ เวลานั้นน่ะ
คือทั้งหมดอยู่ที่โรงละครใช่ไหม
ใช่
อืม
คือพอเอลลี่ตื่นก็ออกเลยอะคือแบบขอเก็บความทรงจำตรงนั้นไว้แป๊บหนึ่งนะ
spoil เปล่า
โอ้แหม่พ่อบุรุษพ่อบุรุษเป็นพ่อ
I will kill you.
เฮ้ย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 มึงดู มึงดูของกู
Not do this please.
เฮ้ย จากนั้นเขาไม่พูดเล่นกันนะไม่พอ
เอาแล้ว
เออจริงจังเนาะ
เจ้าของรายการของฝากนักกอล์ฟนะครับผม
<laughs> นี่นี่ชื่อชื่อ channel พี่ก๊อฟหรอ
จากนี้
ใช่
คือจบจากนั้นไปทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะกูเอามึงแน่ไอ้สัส
สี่ห้าหกเจ็ด
ไม่มีใครกดไปนะฮะตอนนี้
พี่ก๊อฟทำ
อ๋อ
channel ไงชื่อว่ากอล์ฟยอน
<laughs>
รู้ได้ไงวะ สี่ห้าหก
เข้าเข้ากันแล้วเหรอ
เจ็ดแปด
อะไรนะ
เกมกันแล้วเหรอ
เข้าแล้ว รอเปล่าเข้ายังอ่ะ
แป๊บแป๊บ save เกมกัน
ร้อยไปแล้วนะคือ cancel หรือวันไปวะเนี่ย
โอ้ cancel cancel
โจ get up fucking get up
โจมตี เอ้ย what the Good job
เฮ้ยแม่งแม่งตีเต็มหน้าไม้เลยสัตว์
เฮ้ยเล่นเสร็จแล้วเข้า